สวัสดีนะพี่น้องแฟนเพลงนะครับชาวไทยนะครับที่ ที่เมืองไทยนะครับวันนี้นะครับผมสมมาส ราชสีมานะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมานั่งพูดคุยนะครับก็เริ่มเล่าเลยนะเนาะครับตอนตอนจริงๆแล้วก็มาตั้งแต่ ก่อนก่อนโควิดสัก สองสามเดือนประมาณนี้ครับ ก็กะว่าจะกลับแล้วนะครับพอดีว่าติดโควิดพอดีปิดเมืองปิดประเทศนะครับก็เลยได้ได้อยู่ยาวเลยครับผม
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ จริงๆตั้งใจอยู่เยอรมนีแค่ สาม เดือนค่ะคุณผู้ชม แต่ไปไปมาๆตอนนี้ สอง ปีกว่าเข้าไปแล้วนะคะ คุณสมมาส ราชสีมากลับบ้านไม่ได้ เพราะโควิดปิดประเทศค่ะ ที่ผ่านมาก็ต้องหางานร้องเพลงที่ผับไทยกันไปก่อน บางวันบอกโชคดีหน่อยได้ทิปเยอะค่ะ กระเป๋าหนักนะคะ ลูกค้า แต่บางวันร้านเงียบกริบเลยค่ะ โหวงเหวงมาก ยังดีที่พอมีรายได้เสริมนะคะ จากการไปร้องเพลงในงานแสดงสินค้าของคนไทย หรืองานตามวัดไทยต่างๆนี่แหละค่ะ พอพี่สมมาตรมาทัวร์คอนเสิร์ตแถบยุโรปทุกปี แฟนคลับก็เลยมีอยู่ทุกที่นะคะ ทั้งเยอรมนีเบลเยียม แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วย ก็ตามมาดูกันติดขอบเวทีนะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เอามาให้คุณผู้ชมดูกัน ดูยังไงก็ชีวิตดีๆนะคะ แถมตอนนี้เข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วย มองไปทางไหนบ้านเมืองเขาสวยงาม อากาศสบายจริงๆ แต่นักร้องคนดังบอกว่าในใจมีเรื่องหนึ่งที่ก็คิดไม่ตกนะคะ เผยว่าชีวิตนักร้องในต่างประเทศไม่ได้ง่าย อย่างที่หลายคนเข้าใจนะ ไม่ได้สวยเหมือนในภาพทุกอย่าง ไปฟังจากปากกันค่ะ
คิดถึงบ้านนะครับคิดถึงทั้งบ้านตลอดเลยนะครับก็อยากให้ มีอะไรที่มัน คล่องตัวกว่านี้ก่อน นะครับคิดถึงคิดว่าไม่ไม่อยู่แน่นอนนะครับก็ผมก็ต้องกลับแน่นอนอยู่แล้วบอกบอกความรู้สึกตรงนี้นะครับว่าอยู่ต่างประเทศดีนะอย่างงู้นอย่างนี้นะโอ้ มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับเออมาอยู่แล้วจะสบายอะไรอย่างเงี้ยรวยนะมีเงินมีทอง <laughs> บางครั้งมันก็ไม่ได้อย่างที่ความคิดของคนอื่นเขาคิดแต่นะ แต่บางทีก็เราก็ยิ้มอะเราก็ยิ้มสู้อย่างเดียวครับยิ้มสู้ว่าเออโอเคสบายก็สบาย <laughs> ดีก็ดีอย่างเงี้ยได้เงินก็มันได้เงินอยู่จริงครับมันก็เปรียบถึงกับค่าเงินใช่ไหมครับค่าเงินยูโรกับค่าเงินบ้านเราโอเคมันก็พอมันก็พอทนทำอยู่
โควิดซาเมื่อไหร่พร้อมตีตั๋วบินกลับประเทศมาอยู่ต่อแน่นอนนะคะ เลยหวังลึกๆว่าสิ้นปีนี้ของขวัญส่งท้ายปลายปีที่ดีที่สุดคือขอกลับบ้านสักทีนะคะ อยากกลับเมืองไทยแล้ว ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณสมมาส ราชสีมาออกมาเป็นนักร้องอิสระด้วยนะคะ งานต่างๆก็คล่องตัวมากขึ้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าฟิตมากเลย มีเพลงใหม่ที่เตรียมปล่อยให้ฟังกันด้วย แต่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ขอร้องให้ไทยบันเทิงฟังเป็นครั้งแรกค่ะ
ถ้าหากมีสักวัน เราไม่ได้คบกันอีก ก็ให้เธอคิดว่าฉันไม่เคยจากไป ยังอยู่กับเธอ ห่วงเธอทุกลมหายใจ เธออย่าร้องไห้ รับปากได้ไหมคนดี